พี่เอิญครับ พี่เอิญด้วยพี่เอิญด้วย ขอบคุณครับ ไม่ใช่ผู้ต้องหานะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Happy Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับเล่นกันเองนะครับตอนนี้ครับไม่มีอะไรทำแล้ว
เล่น weight เหรอ
เล่น weight
ตัวใหม่ด้วยครับ
ล่าสุดครับล่าสุด
นี่ก็ตัวใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยตัวถอยมาเลยเนี่ยโซนี่เนี่ย
เขินเขินเขินหาอะไรปิดก่อน
ของขวัญคริสต์มาส
แหมวันนี้สนุกสนานนะครับ เราก็จบงานกันเพียงเท่านี้นะฮะ
นี่กล้องหมุนไปทางไหนทางนั้นโบกมือทักทายหน่อยครับเดี๋ยวเพื่อนจะได้ออก หมุนมาทางนี้แล้วโบกมือทักทายหน่อยแล้ว กล้องมาแล้วครับกล้องมาแล้วหมุนโบกมือหน่อยครับ กล้องมาแล้วครับกล้องมาแล้ว เห็นกล้องแล้วก็โบกมือทักทายด้วยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะนี่กระป๋องนี้นะพี่เฌอแตมนะ เดี๋ยวเฌอแตมก็จะให้พี่ๆจับ ไม้ไอติม จับขึ้นมานะ ถ้าไม่มีอะไรก็จะไม่ได้นะ แต่ถ้าจับขึ้นมาแล้วมีนี่ก็จะได้ของรางวัล ของรางวัลนะก็ต้องมาจับฉลากที่แม่อีกว่าจะได้อะไร แค่นี้เอง เนี่ยของก็เป็นอันนี้แต่ของเล็กๆน้อยๆนะคะลูกก็มาสนุกสนุกกันเนาะ
เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเข้าแถว
เลยค่ะ
เข้าแถวนะครับ ไม่เข้าแถวไม่อยู่ในแถวอดเล่นเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้พ่อขอเอาคนนี้เป็นหัวแถวขอคนนี้เป็นหัวแถวต่อคนนี้
นี่ไงลูก อยู่นี่ไงลูก
มา เล่นยังลูก
เอาเลย
เดี๋ยวตามเปิดให้พี่เขา
เปิดเลยค่ะกินเลยค่ะ ได้ไหมโอ้ไม่ได้
ไม่ได้ยังไงไม่ได้เอาออกหรือหยอด
ต้องหรอกก็ใส่เข้าไป มันมีอย่างละครึ่งอยู่แล้วอะ
ได้
อยาก ไม่ได้เขย่าเลยไหมเขย่าหน่อย
เขย่าหน่อยจะทำเขย่าหน่อย
ปิดแล้วเขย่า
ไปต่อใหม่ได้นะครับ
เล่นจนกว่าของจะหมดเนาะแม่มา20 อัน
เล่นจนกว่าของจะหมดนะครับ
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้หูเหนียวอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อุ้ยจะปิดสิปิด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 เขย่าอีก
เขย่า
เดี๋ยวเขาบอกมีอันเดียวหรือว่ามีเยอะนะแม่ทำไว้อะ
แม่เขาอยากแจกนะครับหยิบให้ได้หน่อย
เย้
ได้อะไร
ใส่ลงไปเอาเบอร์อะไรหยิบค่ะ เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรเบอร์ 4
เบอร์ 4
6 11แป๊บนึงนะลูกนะ มาพี่เป้หนูไม่คุย เนี่ยเขาต้องอยู่ในนี้แหละเบอร์ 4 ค่ะสวัสดีลูก
พี่เป็นถือให้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เอาตายแล้ว
กินไอติมแล้วก็กินไอติมแล้วก็กิน
เบอร์ 7
กินไอติม
นี่ไงเบอร์ 4
เบอร์ 4 ค่ะ ต่อเลย
ต่ออาเฌอแตมเปิดให้พี่เขาหยิบ
เฌอแตม
ได้ไหมได้เอามาจับเลยค่ะ
ได้
มา แกะเลย15
15
นี่หนังสือ
โอ้นี่ค่ะสมุดระบายสีค่ะ ได้ ต่อเลยลูก
เฌอแตมเปิดเร็ว
เปิดเลยลูก โอเคค่ะจับเบอร์ที่พี่เฟิร์นเลย
พอไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะพอได้ก็ได้ติดติดกันเลยนะ
14ล้อเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ
ตาดูดน้ำ
อาแต้มเขย่าเขย่า
เขย่า
น้องคนนี้กระเป๋า
ได้ปะคะ
ได้ไหมได้ค่ะอาจับที่พี่เฟิร์นเลยแหมพอออกใหญ่เลยเนาะ
ออกแล้วออกใหญ่เลย
12 นี่ค่
12
นี่แว่นดูดน้ำ
ะ
เป็นอะไรโชว์พ่อหน่อยสิเป็นอะไรโอเค
ตาดูดน้ำจะแต้มเขย่า
คุณหนูซานตาคลอส
พี่คนนี้ปีที่แล้วก็มาเราจำได้ โอ้
โอ้โห
อ่ะเขย่าให้พี่ใส่ให้พี่
เฌอแตมแจกให้เลยใช่ไหม
มีไหมเอ่ยอันนี้ร่วง
อันเดียวนะ
ได้
มา
อ่ะเปิด
พอได้ก็ได้กันบ่อยเลย
เอาได้กันหมดเลยทีนี้
เลยนี่
เบอร์อะไรคะ
เบอร์
1
เบอร์หนึ่ง
อ๋อเบอร์1เป็นสมุดโน้ตคนสวยเอาเป็นคนสวยให้คุณแม่เนาะ
เป็นสมุดโน้ต
อะไรอ่ะ สมุดเป็นกระดาษโน้ต
พาสปอร์ตเป็นพาสปอร์ต
พาสปอร์ตคนสวย
เร็วๆจับ
อ่ะเปิดเลยลูก ได้อู้ได้อีกแล้วอ่ะ
ได้อีกแล้วเราต่อแถวเนี่ยได้หมดเลยทุกคนเลย
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ 8
8
แต่
8น่าจะเป็นนี่
อุ้ยสกุชชี่ค่ะ
อะไรเอ่ยโชว์พ่อหน่อยโชว์พ่อหน่อย
ชี้อ่ะโชว์
โอ้เยี่ยมมากค่ะ
อาจจะแต้มเขย่าเขย่าเลยค่ะลูกค้า แล้วก็เปิดให้พี่หยิบ ต่อคิวใหม่นะลูกไปต่อใหม่อาจจะแต้มเขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าเขย่า
เขย่าเขย่า
เขย่า นี่คือจะแต้มจะหลับนะ
จะหลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีคนเห็นแต้มสับประงก
อันนี้พี่อิง
มาได้ ได้หยิบเบอร์เลยค่ะ แต้มเปิดลูก เบอร์อะไรคะ
ไม่ใช่น้องพี่
เบอร์3
เบอร์3หรอเดี๋ยวนะ อันนี้เบอร์2
อืม อ๋อไปเข้าได้เลยครับ
เบอร์3ค่ะ ให้คุณพ่อดูให้คุณพ่อดูอ่ะ
อะไรเอ่ย โอ้ขนมกระดาษรูปหัวใจ
ได
โอเค
้ มาต่อแตมเปิดให้พี่เลยค่ะ
คุณหนูซานตาคลอส
อ๋อ
หยิบเลยลูก
นี่คืออะไรมาต่อแถวจับฉลาก
จับฉลาก
มาต่อแถว
อะไรสนุกไหมลูก
อาจจะแตมเปิดกระปุกเลยลูกไหนดูซิได้อะไรคะ ได้อะไร
ลุ้นพี่เขาลุ้น
19 9สมุดระบายสีค่ะ
เจ้าหญิงด้วยอ่ะ
ได้อะไรคะเยี่ยม โอเค
เฌอแตมจะมาแจกของขวัญใช่ไหมเฌอแตมเป็นซานตาคลอสแจกของขวัญใช่ไหมอ่ะ
เธอแต่เป็นซานตาคลอสใช่ไหมวันนี้
แต่ต้องโฮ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 ปะ
โฮโฮโฮอย่างพี่เขารับแล้วโฮโฮโฮ
แต่โฮโฮไง
ซานต้าน้อย
หงหงหงอ้าวไม่ใช่
อ้าว
<laughs> พี่จับเร็ว
นั่นมันแมว
เร็วพี่จ้า
ได้ไหมคะอ๋อเข้าคิวใหม่นะ
ได้ ไม่ได้
อ่ะเขย่าเขย่า
เอาหมวยเขย่าหน่อยหมวย
อ่ะซานต้าหมวย
แม่ปูเป้ค่ะเนี่ยไปทำอะไรอ่ะ
อันนี้มีน้องมาให้ค่ะเดี๋ยวต่อคิวใหม่นะลูกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวแม่จะไปเล่นใน ละครบลาย
ฟิ วเลงอะไรไว้
เอาเลยลูก
ดูไว้ก่อน
ได้ไหม เบอร์อะไรคะ
มา
ไม่ได้อย่าง เล่นสมุด
อีกตั้งเยอะเนี่ย
เลงอะไรไว้อยู่
โอ้มันหนักลูกมันหนัก
ละครเรื่องสอง
เบอร์ 2เบอร์2แม่พิมพ์ทำไข่ต้ม
นี่เอาไปทำข้าวปั้นไข่ต้ม
อะไรเอ่ย
ค่ะ
แม่พิมพ์ไข่ต้มโอเ
แม่ถึงแม้เฌอ
อยากได้อะไร
ค
แตมดูเหมือนจะหลับ
ข้าวปั้น เนี่ยที่เซเว่นข้าวปั้น
เฌอแตมจะหลับแล้วเหรอลูก
ได้ไหมเข้าคิวใหม่นะ
สแตมป์จะหลับ
ได้ไหมคะ
ได้มา
เฌอแตมแม่กลัวแตมจะตกเนี่ยลูก
อ้าวพี่ฟิวพี่ฟิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกขอ
เดี๋ยวก่อนขอคนนี้ก่อน
18สมุดระบายสีป่ะ
18 สมุดระบายสีใช่แล้วค่ะ
อุ้ยเจ้าหญิงด้วย
เจ้าหญิง
พี่ฟิว
น้องฟิวน้องฟิว
มาแล้วมาแล้ว
เฌอแตมว่าพี่ฟิวจะได้อะไร
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเร็ว
ไม่ได้
ต่อแถวเล่นใหม่
ไปต่อใหม่
น้องฟิวไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้
ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้
มา
ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้
เบอร์อะไรคะ
เบอร์6
น้องฟิวไม่ได้เหรอลูกขอไม้ไอติมได้ไหม
นี่เบอร์6
เบอร์6
โอ้ได้อะไรไหนโชว์พ่อหน่อยสิคะสกุชชี่
เฌอแตมกินน้ำหน่อยไหมแม่ ต่อคิวใหม่นะคะ
ต่อคิวใหม่
แตมกินน้ำลูก อะไรนะ อุ้ยพี่เฟิร์นแจกพี่เฟิร์นแจกแจก พี่เฟิร์นใจดีแจกกระจาย
จับ อ้าวพี่อิงแฮป
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะได้
ได้
ลูกใส่มา
ขอจับหน่อยได้ไหมเนี่ย
เบอร์อะไร
เดี๋ยวนะ
20
20สมุดระบายสีค่ะสีชมพู
ระบายสีอุ้ยมิกกี้เมาส์
ไหนโชว์หน่อยโชว์พ่อหน่อย ได้เลยครับโชว์พ่อหน่อย โอเค
ไม่โอ้เข้าคิวใหม่นะลูกเอามา
ไปต่อใหม่
โอ้
นะเดี๋ยวไปต่อใหม่
ต่อใหม่เอาช่วงนี้เกิดเหนียวขึ้นมาอีกแล้ว
เร็ว
โอ้ต่อใหม่ต่อใหม่อ่ะ
ต่อใหม่
เฌอแตมเฌอแตม
เอา
สแตมมาเปลี่ยนเป็นของ
มองกล้อง
นู่น
สแตมมองกล้อง
กล้องนี้
งั้นหนูช่วยแจกนะ
ได้เอาเลยลูก อ่ะช่วยเดี๋ยวช่วยดูเบอร์เนาะเอาให้พี่จับสิ
พี่จับ
อยากได้ไข่ต้ม
ได
ได้ไหม้อ่ะได้
เอามา
อ่ะถือไว้ลูก
ไอ้ลวงเอามาใบเดียว
แป๊บถือนะ
เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์9
9 9ช่วยกันหาหน่อยเร็ว
นี่
9
มัน6
เปล่าพี่9นี่9ของพี่เองอะพี่
อ๋อ9ของแม่ปูเป้
นี่ แหละ9ของพี่
อันนี้9
พี่แล้วก็จำได้ว่ากินผิด อ่ะ ได้กี่รอบแล้ว
นี่คุณหนูจะล่วงตกลงมาไหมเนี่ย
ได้ แล้วอ่ะ
หนูจะดูให้เลขอะไร
ได้แล้วคะ อ่ะหยิบไปพี่เลยไหม
17ระบายสี
17 ระบายสีเนาะ อ่ะอันนี้ลูกอ่ะให้พี่เลย
อันนี้
อ่ะค่ะ
สอง
อ่ะต่อไปอ่ะลูกมา
อีกรอบหนึ่งนะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปต่อใหม่
ไม่ได้พกดวงมา
เสียดาย
ไม่ซื้อสนุกซี่ด้วยอ่ะชอบ
เดี๋ยวหนูรอไข่ต้มเลยไข่ต้ม
ต้องได้แบบมี
ไม่ได้ไปต่อให้ม่
ไม่ได ต้องมีปั๊ม
พี่เต็มเขย่า
ขอได้หรอขอได้หรอ
ไม่
ไม่ได้
ได้อ่ะ
พี่เต็มเขย่า
ขยับหน่อยขยับหน่อยลูก
หน่อย
อ่ะ
อยู่ตรงนี้ได
ได้แล้
เอามา
วอ่ะไปจับเบอร์ อะไร
เบอร์ 5
5 มีไหมลูก
เบอร์10
นี่ค่ะ
เบอร์5สกุชชี่ไอติม
อะไรเอ่ย
สกุชชี่ไอติมค่ะ
ไหนพ่อให้พ่อดูหน่อยสิคะ
อ่ะเชิญ
โอเค
มาอีกรอบนึงมาเร็ว
แต่อันเนี้ยของแรงเฌอแตมหยิบให้พี่หน่อยได้ไหม
ให้เฌอแตมหยิบให้
ให้สแตมหยิบให้
เอาเฌอแตมซอง
ซองเลย
ฮะ
สแตมจะส่ง
ไอหยิบแบบไม่ดูจิ
ไม่เอา ไม่ดูไม่ดูลูกไม่ดู
ไอหยิบมาหยิบมาหนึ่งอัน
เฌอแตมหยิบเฌอแตมหยิบ
เฌอแตมหยิบเฌอแตมหยิบเลย
ให้เฌอแตมหยิบ
ไอหยิบเลย
เฌอแตมจะดู
อย่าดูจิเออ
จะดู จะเอาอันที่ได้หรือเอาอันที่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เอาได้
อ่ะ โอ้ย
เอาได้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 
เอามา เดี๋ยวจำนะ
อุ้ย
สองอันมาอันเดียว
เก่งลูกเก่งให้พี่เขาใช่ไหมเป็นซานตาคลอสอยู่แล้วนี่
เบอร์ 16นี่เลย
ร้องโฮโฮโฮด้วยโฮโฮโฮ
สมุดระบายสีค่ะ
นั่นไม่ใช่แล้ว
เห็นแล้วเหรอ
หยิบเฌอแตมเปิดให้พี่เขา
รู้ถึงได้เอามาแกล้งนี่
เดี๋ยวโดนพี่อิงชก
พี่อิงเป็นลมอุ้มไม่ไหวแล้วนะ
ต้องสุ่มให้ดีๆ
เอาให้ได้ลูก ได้ไหม
ไม่ได้ ต่อแถวใหม่ต่อแถวใหม่มา
ต่อแถวใหม่ต่อแถวใหม่
อืม
ได
ได้แล้้ว
มา
ไปเฌอแตมเปิดลูก
เหลือกี่ชิ้น
น้ำตานี่อะไรอ่ะรองเท้า
อ๋อแฟนคลับเอามาให้
เบอร์หนึ่ง
อะไร
เบอร์หนึ่ง
เอ
ถูกเป็นเบอร์หนึ่งนี่เอาไปเลยอย่าเผลอไปกินนะเหมือนมาก
ไหนโชว์พ่อหน่อยได้อะไร
จะหมดแล้วมั้งเหลืออีก2ชิ้นมั้ง
ได้อะไรครับ
ใช่ไหมน้องเฟิร์นหน่อยดิ
อ๋อสกุชชี่ป่ะ
ขอบคุณครับ
เอาสามชิ้นสุดท้าย
เหลืออีก3ชิ้น เฌอแตมเปิดกล่องให้พี่เขาจับเลยลูก
แตมเปิดเลยลูก น่าใช่สงสัยจะให้ไปใส่ตุ๊กตาเนาะ
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาสามชิ้นสุดท้าย
อีก3ชิ้นอีก3ชิ้น
หยิบเลยลูก
ไอ้จะตั้งหยิบ
ตอนนี้ใคร้มีพระมียันเอามา
ไม่ได
ไหว้ก่อน
<laughs>
โหเหนียวเลยอะตอน
จับ
เหนียวมากเหนียว
นี้เหนียวเลย
เร็ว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 เขย่าเขย่า
มาก ไป
มาอีกไหมมาจับอีกมา
ก่อนเขย่าก่อน
ไป
คนไหนครับคนไหน
พี่ฟิว
คนไหนอยู่ในแถวคนไหนอยู่ในแถว
ต่อไปเดี๋ยวน้องขอ
เจจูนได้ยัง
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้้ เหนียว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 
เหนียวเอาให้ได้เอาให้ได้3ชิ้น
เอาให้ได้เอาให้ได้
ได้ มาล้วงพี่นี่
ต่อไปหนูขอให้เฌอแตมหยิบให้
โอเค
จับ
เดี๋ยวพี่ฟิวขอจับ1ทีเราก็ได้ไหมคะ
13
13 อันนี้แว่นปะแว่นดูดน้ำปะ
13
ใช่ เฌอแตมจับ
ได้
ให้น้องจับน้องผู้ชายจับน้องผู้ชายจับ
คิดว่าไม่เอาดีกว่าเพราะมันมีของหนูได้ให้คนอื่นให้คน
พี่เป้อันนี้
รองเท้าตุ๊กตา
แม่ขอโทรศัพท์หน่อย เฌอแตม
แม่
ได้จับจับจับ
ได้ค่ะ
เอาได้
มาเหลืออันสุดท้ายแล้ว
เป็นไรลูกเมื่อยเหรอ
เบอร์7
เบอร์7
ชิ้นสุดท้าย
อันสุดท้าย
เลข ด้วย
มาเลยชิ้นสุดท้าย
ได้แล้
ได้
ได้ชิ้น
ว
แล้วอันสุดท้าย
สุดท้าย ไม่ต้องจับได้เลย
นี่ไงได้เลย
เย้ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
หมดแล้ว
ถ่ายรูปแดงหมดแล้วลูก
ถ่ายรูปกับเชฟเลย
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว
เดี๋ยวรอจับตัง
ไหนเฌอแตมร้องโฮโฮโฮ
ตอนนี้3 โมงเดี๋ยวจับรางวัลใหญ่
นะ เดี๋ยวมีรางวัลตอน3
โฮโฮ
โมงนะคะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ